ถ้าเกิดว่าพวกเองได้ลูกที่สองก่อนเมื่อกี้ มันก็ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แค่นั้นเองคือมันมีสองอย่างสำหรับพี่ก็คือเราต้องโทษตัวเองด้วยนะครับเราจะไปโทษผู้ตัดสินอย่างเดียวก็ไม่ได้ถ้าเกิดเราได้ลูกสองทุกอย่างมันก็จบ แค่นั้นเองแต่ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วนะครับก็มันก็ยังเหลือนัดสุดท้ายที่ไปเยือนเกษตรก็ ทำให้เต็มที่แล้วนะครับอย่างน้อยก็ให้มันเป็นจบ ที่อันดับที่มันดีที่สุด
ไอ้เหี้ยเตะ แบบนี้แม่งฝนตกอีก
แท็กติกในสนามมันก็สำคัญนะแต่สิ่งที่สำคัญกว่าแท็กติกมันคือ หัวใจของพวกเรา กับทีมสปิริตโอเคไหมสองอย่างเนี้ยมันต้องมีในสนาม ต้องช่วยกันเล่นโอเคไหมไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับนะครับ อยากเห็นบรรยากาศดีๆในสนามช่วยกันแล้วก็มี passion ในการเล่นโอเคไหม คือไม่ต้องไปมองหรอกว่าเราต้อง6แต้มถึงจะเข้า ทุกนัดแม่งสำคัญหมดโอเคไหมไป3แต้มเท่านั้น ต่อ เคนไอเคนพูดอะไรเลย
ครับก็ อยากให้ทุกคน เต็มที่ ผมดีใจที่เล่นกับทุกคนทุกคนเก่งมากเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อมั่นในทีม เราชนะได้ครับไปครับ
ไป
เราให้
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาทั้งสองทีมลงสู่สนามครับสโมสร Chonburi FC และสโมสรการท่าเรือ FC
มาช่วยกันน้อง11ตัวจริงทำให้เต็มที่นอกสนามเขารอเปลี่ยนอยู่ เป้าหมายคนอื่นพี่ไม่รู้อะแต่วันนี้พี่อยากได้3แต้ม ไปลงไปช่วยกัน
ไปช่วยกัน
3 แต้มเลย3 แต้มนัดท้ายแล้วในบ้าน
เราคือใคร
พี่ละต้นเคพี่
ผู้ทำประตูที่ 1 ให้แก่สโมสร ChonburiFC ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 7 เรืองชัย เกษดา สโมสร ChonburiFC ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนำผู้เล่นหมายเลข 9 ต้นตะวันกุลธมุนีออก และส่งผู้เล่นหมายเลข 17 อชิรวิทย์ล่าจอมใจลงเล่นแทน ออกนำการท่าเรือ FC อยู่ 1-0 ช่วงนี้พักการแข่งขันกันสักครู่นึงครับแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามรับชมเกมการแข่งขันต่อในอีก 45 นาทีของครึ่งเวลาหลังครับ
เห็นไหม มันอีก 45 นาทีฟุตบอลมันเล่น 90 นาทีนะเองจะดีแค่ครึ่งแรกไม่ได้นะครับแล้วก็ ไปข้างบนอ่ะเขาเรียกว่าอะไรให้แม่งจบสกอร์โอเคไหมไม่ใช่ว่าไปปุ๊บไม่ยิงประตูมึงจะได้ประตูหรือไม่ยิงประตูใช่ไหมฟุตบอลมันอยู่ที่เราจะต้องยิงประตูนะโอเคไป
สโมสรการท่าเรือ FC ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนำผู้เล่นหมายเลข 19 ธนพัฒน์วังจันทร์ออก และส่งผู้เล่นหมายเลข 8 พีรวิทย์จำปาทองลงเล่นแทน ผู้ทำประตูที่ 1 ให้แก่สโมสรการท่าเรือ FC ได้แก่ผู้เล่นหมายเลข 30 ธนพัฒน์หงเขียว สโมสร ChonburiFC ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นนำผู้เล่นหมายเลข 13 พันพิสิทธิ์เพียรกสิกรรม ผู้เล่นหมายเลข 23 ธนกรปิ่นแก้ว และผู้เล่นหมายเลข 24 วีรพัฒน์สุตันตั้งใจออก ส่งผู้เล่นหมายเลข 6 วีรวัฒน์พลกูลลงเล่น หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังครับจบการแข่งขัน 90 นาทีที่สนามชลบุรีไดกินสเตเดียมสำหรับการแข่งขัน PEA U21 Youngster League ในฤดูกาล 2025 นะครับ Chonburi FC เสมอกับการท่าเรือ FC ไปด้วยสกอร์ 1-1 ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งกับนักกีฬาทั้ง 2 ทีมด้วยครับ
ถ้าเกิดว่าพวกเองได้ลูกที่สองก่อนเมื่อกี้ มันก็ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ แค่นั้นเองคือมันมีสองอย่างครับพี่ก็คือเราต้องโทษตัวเองด้วยนะครับเราจะไปโทษผู้ตัดสินอย่างเดียวก็ไม่ได้ถ้าเกิดเราได้ลูกสองทุกอย่างมันก็จบ แค่นั้นเองแต่ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วนะครับก็มันก็ยังเหลือนัดสุดท้ายที่ไปเยือนเกษตรก็ ทำให้เต็มที่แล้วนะครับอย่างน้อยก็ให้มันไปจบ ที่อันดับที่มันดีที่สุดนะครับที่มีแค่นี้
เนี่ยโลกฟุตบอล ที่ พวกเรา ได้เรียนรู้นะว่าบางทีในเกมฟุตบอลที่เราได้เปลี่ยนผู้เล่น ผลการแข่งขันมันก็ ไม่เป็นอย่างที่เราคิดไปนะถ้าเราดูก่อนหน้านี้เราดูตอนที่ชลบุรีเจอบุรีรัมย์ ของชุดใหญ่ 10 คนก็บางทีมันอาจจะมีพลังมีอะไร ขึ้นมามากกว่านะแต่เหมือนที่พี่แบงค์บอกว่า เรื่องของผู้ตัดสินเนี่ยถ้าเราจำคำอาจารย์เขาได้นะเขาจะพูดเสมอว่าอย่าเปิดโอกาสให้ผู้ตัดสินตัดสินพลาด ถูกไหมมันไม่ใช่ว่า นี่ไอ้นี่เป็นสไลด์นะแต่มันผิดมาก่อนหน้านี้มันเกิดอะไรขึ้น พอผู้ตัดสินผิดพลาดเขาก็ได้แค่ขอโทษ ถูกไหมเขาเปลี่ยนคำตัดสินไม่ได้เขา เปลี่ยนผลการแข่งขันของเราได้แค่นั้นเองนะก็ทุกคนก็เรียนรู้ไว้ นะเรียนรู้ไว้ว่า ถ้าก่อนเหตุการณ์นั้นเรา จบสกอร์ได้เรา ทำได้ ในช่วงจังหวะที่ควรจะได้เหตุการณ์นั้นมันก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเกม ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจนะครับวันนี้ก็ ขอบคุณที่ร่วมกันสู้ นะ ผลการแข่งขันผ่านไปแล้วช่างมันความผิดพลาดผ่านไปแล้วช่างมันนะ เก็บมาเป็นบทเรียนแล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าเพื่อจะไปเป็นนักฟุตบอลอาชีพต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคน ขอบคุณมากครับ
ก็ ท่านพูด
ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันวันนี้ก็ มันผ่านไปแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้ก็ช่วยกันต่องานเรายังไม่จบเรายังเหลืออีกเราใส่ให้หมดน้อง เหมือนเดิมช่วยกัน เราคือใคร